เราจะเป็นหมอฟันที่ดีไม่ทำให้เด็กกลัว
เองเนี่ยนะนางเป็ด เด็กเดินเข้ามาในคลินิก จับเด็กถอนฟันหมดปากพอดี
เฮ้ย พูดดีๆนะ เอวนิดเป็นหมอฟันที่ดีค่ะ
ส่วนข้าน่ะเหรอ <laughs> วิศวกรสร้างบ้าน
บ้านสองชั้นตอกเสาเข็มกี่ต้นเหรอ
ต้นเดียว
เฮ้ย นี่บ้านคนไม่ใช่บ้านต้นไม้นะ
ก็ประหยัดไง
กายขยับมาดีๆ
อย่างเงี้ยเหรอ
โอ้ยมันต่ำไป
แหงนขึ้นมาหน่อย โบนัสไปกดดิ
เฮ้ยยำโรเอ็งเต้นไร
เต้นอะไรอ่ะ อย่างเงี้ยไม่จะดูเขาเหรอ
ลูกศิษย์ตาครูเฉิมไม่เคยคิดจะขึ้นห้องเรียนให้มันตรงเวลาหรอก
ยำโลเอ็งเต้นดีๆเลยนะ
เออ รู้แล้วเมื่อกี้เต้นตามใจตัวเองไปหน่อย
ทีนี้ไปกดดิ
ผอมถือดีๆเลยนะ
ครับ เอ้ยเข้ามาไม่เรื่องกันเลย
วันก่อนก็เล่นเกม วันนี้ก็มาเต้น TikTok ใช้ไม่ได้เรื่องเลยเด็กพวกนี้ เจอครูเฉิมต้องบอกสักหน่อยแหละ
ยำโลเต้นให้มันตรงจังหวะบ้างนะ
เฮ้ยคุณซูจีมาแล้ว
ไม่ได้เรื่องเลยเด็กพวกนี้ ไปยืนเต้นอะไรกันอยู่ได้แบบเนี้ย
ยำโลค่ะเต้นแบบนั้นอะ
คิดว่ายืนอยู่ข้างรถบัมมั้ง
มีเพลงข้าชอบเต้น เฮ้ย
แต่ปุกกี้เต้นตรงจังหวะอยู่นะ
แต่คุณทายดีไหมล่ะ
ดีถ่ายแต่พื้นอะ
วันหลังนะ ไม่ต้องให้ผอมจับโทรศัพท์แล้ว
แล้วจะให้ใครถืออะติน
ยำโลไง เต้นมั่วไปเรื่อย
ยำโลเวลาเต้นกับเพื่อนให้มันตรงจังหวะถูกท่ามั่งนะ
ค่ะ แล้วครูไม่สอนหนังสือเหรอ
เออใช่ มาเริ่มเรียนกันเลย ระบายสีอาชีพในฝัน EP 2นะ
EP 1ยังไม่เฉลยคะแนนเลย
ค่า10ค่า
เราผิด
10
ไม่ต้องเถีย กันค่ะ อยากรู้ใครได้กี่คะแนนให้ไปดูใต้คอมเมนต์ EP ที่1นะคะ ให้คนดูเป็นผู้ตัดสินนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะหาว่าครูส้มจี๊ดลำเอียง เยี่ยมโลเหมาะกับอาชีพนี้ที่สุดค่ะ
ค่ะ
หนังข้าว
พอตอนคุณต๊อกแต๊กมายังพูดชื่อตัวเองผิดเลย
ปุกกี้เรียบร้อยเหมาะกับอาชีพนี้ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้ยอยากเป็นมากเลยคุณครู
เด็กชายตีนอาชีพนี้ค่ะ
ครับแหมนักร้องเลยเหรอครูตาถึง
เสียงอย่างกับแมวชีใส่สังกะสีอ้วนเอ้ย
มันดังไงอะกาย
บางทีมันก็ดังปุ๊บแป้งปุ๊บแป้งบางทีมันก็กระเด็นบ้าง
งงไหมไอ้งงกับมันไหม
เออมันพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง
เทนนิสเหมาะกับอาชีพนี้ชอบแกล้งเพื่อน
เกี่ยวอะไรกันคะเนี่ย
ไม่เกี่ยวหรอกแค่อยากพูดเฉยๆจะอายะอะไรเธอนักหนา โบนัสเหมาะกับอาชีพนี้
ขอบคุณค่ะ ข้าชอบสร้างบ้านนะ
เอ็งเนี่ยนะสร้างบ้าน
เฮ้ยอย่าดูเถื่อกันดิ
เฮ้ยถูก
เด็กชายกายเมื่อกี้ถือกล้องให้เพื่อนเอาไป
ตรงใจมากเลยครับผมเป็นคนที่ถ่ายรูปสวย
ให้ถ่ายนกไปถ่ายภูเขา
ก็ภูเขามันสวยกว่า
มาไม่ต้องเถียงกันค่ะเริ่มระบายเลย
EP นี้เราต้องได้คะแนนเต็ม
ค่ะ
เบาระบายค่ะ
แม่อยากเจอคุณต๊อกแต๊กอีกสักรอบจะได้สัมภาษณ์ให้ดี
จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า
ครูนี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง
อยากไปทำข่าวคนน้ำท่วมจริงๆเลย
ทำไมชอบบอกกาย
เปล่ามันเย็นดี
เราจะเป็นหมอฟันที่ดีไม่ทำให้เด็กกลัว
เองเนี่ยนะนางเป็ดเด็กเดินเข้ามาในคลินิกจับเด็กถอนฟันหมดปากพอดี
เฮ้ยพูดดีๆนะ เอวนิดเป็นหมอฟันที่ดีค่ะ
ส่วนข้าน่ะเหรอ <laughs> วิศวกรสร้างบ้าน
บ้านสองชั้นตอกเสาเข็มกี่ต้นเหรอ
ต้นเดียว
เฮ้ยบ้านคนไม่ใช่บ้านต้นไม้นะ
ก็ประหยัดไง
ยำโลยังไม่ไปไหนอีกเหรอ
ระบายผมอย่างเดียวก่อน
อย่าเพิ่งคุยกันนะคะ
กายชวนคุยทำไม
นางเป็ดชอบโทษคนอื่นถ้าปุกกี้เป็นครูนะจะดัดนิสัยให้เข็ด
ไม่กลัวหรอก
แหมคิดถึงนักร้องต้องร้องเพลงนี้อยากกินกล้วยบวชชีเหลือเกิน
เพลงอะไรของเองอ่ะ
ก็เห็นคุณย่าชอบฟังอยู่อ่ะ ชุดนักร้องต้องสดใสหน่อย
อาชีพในฝันเลยวิศวกร
เองจะเลี้ยงหมูเหรอ
นั่นมันสุกร
เออข้าฟังผิดอ่ะ
แค่ขี้หูบ้างนะ
มีข่าวเด็ดข่าวด่วนที่ไหนช่างภาพกายจะไปถึง
ถ่ายแบบเบอร์ๆนะ
ตอนนี้ยังไม่เก่งค่อยๆฝึกกันไปอ่ะ
กายยังไงเราก็ต้องไปด้วยกันนะ
ไปทำอะไรอ่ะ
นักข่าวก็ต้องไปกับช่างภาพสิให้นักข่าวถ่ายรูปหรือไง
เผื่อบางทีก็เข้าห้องน้ำก็ไปถ่ายเองไป
มีอย่างนี้ด้วย สักวันหนึ่งปุกกี้จะเป็นครูที่ดี
ไม่เชื่อหรอก
เฮ้ยอย่าลืมจับปลามาส่งข้านะ
เฮ้ยนั่นมัน EP ที่แล้ว EP นี้เป็นหมอฟัน
ร้องเพลงคือความสุขของเรา
นักข่าวต้องชัดเจนและซื่อตรง
เป็นวิศวกรต้องไม่โกหกลูกค้า
เป็นหมอฟันอย่าถอนผิดซี่ไอ้ยะคมจัด
เป็นช่างภาพต้องถ่ายไปเรื่อย
เฮ้ยถ่ายมั่วได้ไง
ต้องเก็บภาพมาให้เยอะที่สุด
อ้าวเหรอ
เอลโรใกล้เสร็จแล้ว
จะรีบไปไหนเยมโลระบายให้มันสวยๆหน่อย
ยาฮูนักร้องชุดสวยมาก
พูดอะไรอ่ะอ้วนนี่คุณหมอฟันทางนี้ตั้งหาก
ไม่มีทางหรอกเอลดักคุณครูของปุกกี้สวยที่สุด
พวกคุณมาผิดทางแล้วช่างภาพต่างหากหรอครับ
นักข่าวช่องสี่มีเปล่าอ่ะติน
เราไม่รู้อ่ะไม่ได้ดูข่าวดูแต่การ์ตูน นักร้องอย่างเท่ครับท่านผู้ชม
คุณครูแสนสวยของปุกกี้
ช่างภาพอันดับหนึ่งอยู่ตรงนี้ครับ
เลอะเทอะหมอฟันมือหนึ่งอยู่ตรงวี
ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
ตรงวีสับวัยรุ่น
ภาษาไทยวิบัติก็เพราะเองนั่นแหละ
ใกล้หมดเวลาแล้วเร่งมือหน่อยจ้า
ค่ะเด็กชายตินเสร็จแล้วครับคนแรกตลอด
เฮ้ยอ้วนเสร็จแล้วเหรอ
แน่นอน
ออกมาส่งค่ะ
ครับ
รอเอลโรด้วยตามไปติด
เฮ้ยรอข้าด้วยเฮ้ย
คลินิกหมอฟันใกล้เปิดให้บริการแล้วจ้า
รับบริการถ่ายภาพทุกสถานที่ครับ
คุณครูใจดีทุกคนเด็กๆก็ไม่ซุกซน
ปุกกี้มันร้องงี้เหรอ
ทำไมอะข้าอยากร้องแบบนี้
ไอ้ยะ
อุตตะมีหือมีอือเดี๋ยวนี้นางเป็ดจัดไหม
ได้จัดร้านอยู่
ข้าหมายถึงจัดมัน
เอ็งอย่าเพิ่งมายุ่งดี
ซะงั้น
เจเอลโรเสร็จแล้วจ้า
เสร็จแล้วมาส่งจ้า
เฮ้ยเจ๊เสร็จแล้วเหรอ
แน่นอน
เสร็จแล้ว
โบนัสเอ็งเสร็จแล้วเหรอ
ใช่
มาส่งค่ะบิดขี้เกียจอยู่นั่นแหละ
เอ้าครูก็บิด
เสร็จแล้วครับกายชายช่างภาพเกิดมาก็ถือกล้องออกมาแล้ว
เฮ้ยเอ็งถือทุกอย่างเลยเหรอ
อยากเป็นอะไรก็ถืออย่างนั้นแหละ
เป็นเด็กที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงมาก
ปุกกี้เสร็จแล้วเหลือเขียนชื่อ เสร็จแล้ว
เฮ้ยเบาๆหน่อยค่ะเหลือคนสุดท้ายยังไม่พูดเลย
ช้าสุดเลยนะเทนนิสอ่ะ
แต่ก็สวยสุดอะค่ะ
ใครให้เธอพูด
ผิดตลอดผิดตลอด ช้าแต่ชัวร์สวยสุดคุณหมอ
ใครบอกเองนางเป็ด
คนเราต้องมีความมั่นใจมีอะไรปะ
มีเสียงดังไม่ชอบ
ผิดหมดละค่ะ
ครูส้มจี๊ดเขาไม่ชอบเองเหรอ
สงสัยโมโหตอนกระป๋องแป้งหล่นใส่หัว
ไวๆค่ะไวๆ
ไม่ค่อยชอบกินยี่ห้อนี้อะค่ะชอบกินมาม่า
เถียงครูเหรอ
ก็ไม่ชอบอ่ะ
แต่ข้าชอบนะ
ข้าไม่ชอบ
ข้าชอบ
ข้าไม่ชอบ
ข้าชอบ
ข้าไม่ชอบ
หยุดหยุดหยุดเสร็จกันแล้วทุกคนนะคะท่านผู้ชมบอกว่าเห็นยังไม่ชัดไปดูใกล้ๆกันอีกรอบหนึ่งเลยค่ะไปกันเลยนะคะ
นักร้องครับท่านผู้ชม อย่าลืมให้คะแนนกันด้วย
งั้นอ่ะของยำโรค่ะฝากด้วยนะคะ
ของโบนัสค่ะฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยค่ะท่านผู้ชม
ไม่มีทางของเด็กชายกายอย่าลืมโหวตนะครับ
จะมาสู้ครูแสนสวยของปุกกี้ได้อย่างไรใช่ไหมคะคุณผู้ชม
หมดสิทธิ์นะจ๊ะทุกท่านถ้าเอลนิดมาคืออันดับหนึ่งเท่านั้น
ใครบอกเธอ
ไอ้ยะมันชัดอยู่แล้วค่ะความสวยอะ
ให้นักเรียนท่านผู้ชมเป็นผู้ตัดสินดีกว่านะคะ10 คะแนนเต็มให้ใครเท่าไหร่บ้างคอมเมนต์มาบอกเลยนะคะ
คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ ของเราของเรา